ดวงนี้จึงเป็นคนที่หวังดีมากๆแล้วก็หวังดีกับใครต่อใครเต็มไปหมดเลยแล้วดวงนี้อ่ะคือวันๆจะต้องอยู่ห่างแฟนจะดีไม่ก็แฟนไปทำที่หนึ่งเราทำที่หนึ่ง
อืม
อืม
นะจะดีที่สุดนะแล้วลูกเต้าขณะนี้ถึงวัยที่จะต้องออกจากบ้านแล้วนี่ก็หมายความว่าช่วงนี้เขาอาจจะไปเรียนโรงเรียนหรือมหาลัยแล้วก็ไปอยู่หอพักอย่างนี้นะ
อืม
อ้าวจะถามอะไรอีกข้อหนึ่งไหมคุณอ้อ
ถามเรื่องของครอบครัวไปแล้วการเงิน
ครอบครัวอาจารย์ตอบไปแล้ว
ตอบไปแล้วนะครับ
ครับผม
ให้อีกข้อหนึ่งอ่ะ
อ่าให้อีกข้อหนึ่ง ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรหรือเปล่าครับ
คือหนูเป็นแม่บ้านแต่แฟนทำรับเหมาไฟฟ้าค่ะ
อ๋อแฟนทำอยู่ที่การไฟฟ้า
อ๋อ
โอเค
หนูคือ
แล้วนี่ตกลงเงินของแฟนเราเก็บหรือว่าเงินของแฟนให้แฟนเก็บ
หนูเก็บเองค่ะ
เก็บเองหมดเลยครับ
ถูกต้องเห็นไหมแล้วขอโทษไม่เหลือนะจ๊ะเพราะว่ายังมีญาติมาเยี่ยมอีกตั้งเยอะโอเคนะ
ครับผมอ่ะเรียบร้อยนะ
ก็
โอเค
นะ
ครับคุณอ้อครับ
โอเค ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะฮะ
แล้วขอบคุณค่ะ
อ่ะเรียบร้อยนะครับ
นะ
ครับผม
สนุกสนาน
สนุกสนานกันไปเลยนะครับวันนี้มีคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าวันนี้รายการน่าสนใจแล้วก็มีอะไรใหม่ๆด้วยอัน
เนาะได้อะไร ใช
ครับผม
นี้แหละนะครั่บดีครับดี
นะหมากรุกจีนใครยังไม่รู้จักเรียกว่าโทรเข้ามาแล้วก็นะมาพูดคุยเช็คดวงชะตา
อืมครับ ยังได้อยู่ใช่ไหมครับยังโทรเข้ามาได้อยู่นะฮะ
ครับผม
นะ
อ่ะอีกหนึ่งสาย
อีกหนึ่งสาย
อีกหนึ่ง
อ่า
เอาเลยเข้า
สาย
รับอีกหนึ่ง
มาเลย
นะครับ
สาย
ศูนย์ สอง เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้าดูดวงสดๆกับอาจารย์นฤทธิ์หมอดูหมากรุกจีนนะครับ
ครับ
นะคะเช็ค
อ่ะ
ผม
ดวงทางธุรกิจทำยังไงจะได้วางแผนถูก
อืม
ครับผม
ครับ
นะจะทำไงให้รวย
โทรเข้ามาแล้วกัน นะครับมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ชื่อทิพวรรณค่ะ
ชุนทิพวรรณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณทิพวรรณ
เอาเอาปีเกิดก่อนปีเกิดก่อน
ปีเกิดก่อนค่ะ
ฮัลโหล
เกิดปีอะไรครับเกิดปีพศอะไร
ปีมะโรงค่ะ
คุณทิพวรรณรบกวน
พศอะไรคะ
ค่ะ ทิพาวัน
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ
ปีมะโรงพศอะไรฮะ
สองห้าอะไรคะ
ปีมะโรงค่ะ
สองห้าอะไรคะเป็นตัวเลขอะค่ะ
สองห้าสามหนึ่ง
สองห้าสามหนึ่ง
สองห้าสามหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะสามหนึ่งนี้อายุยังน้อยนะไม่เยอะนี่
เกิดวันอะไรคะอังคารจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ สองห้าสองอะไร สองห้าสามหนึ่ง
สองสองห้าสองหนึ่งใช่ไหมครับ
วัน
สามหนึ่งค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งจากปีมะโรงอ้าว
จ้า
วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
วันที่สิบสามเดือนธันวาค่ะ
สิบสามธันว
สิบสามธันวาโอ
สิบสามธันวา
า
เค
เวลาคะเวลาเกิด
เวลาเกิดเท่าไหร่ครับ
ประมาณตีห้า
ตี
ตี
สาม
ห้า
ห้า
สามสิบประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณตีห้านะคะ
วันที่เท่าไหร่อีกทีนะ
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสาม
สิบ
ธันว
ครับ
สาม
า
จ้าสิบสามธันวา
คุณทิพวรรณอยากรู้เรื่องอะไรครับ
เป็นวันอังคารนี่ หกเจ็ดแปดเก้าสามเก้า
เรื่อง การการงานนะคะ
เรื่องการงานอ่ะ
ทุกวันนี้กินเงินเดือนอยู่หรือครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เปิดธุรกิจส่วนตัวร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อื
อ๋อของสามีหรือของเรา
ม
ของแฟนค่ะ
โอเค
อ่า เกิดวันอังคารใช่ไหมคะ
ค่ะ
เกิดวันอังคารนะโอเค
ต้องค่ะอาจารย์
เรียบร้อยธันวาคมชื่อเบ้า โอเคเรียบร้อย คือดวงนี้ขอบอกนะ คุณน่ะเป็นเจ้าเรือนแห่งทรัพย์
อืม
นะดวงนี้คุณน่ะเป็นเจ้าเรือนแห่งทรัพย์ หมายความว่า หมายความว่าคือต้นไม้พวกนี้ต้นไม้เขียวๆๆๆพวกนี้มันคือตัวทรัพย์
ค่ะ
นะตัวทรัพย์แท้ๆแล้วก็ตัวนี้คือลูกค้าตัวนี้คือความสมหวังครบหมดเลยเห็นไหมเขามีต้นไม้แล้วก็มีดิน
อืม ค่ะ
ครบเลยแล้วก็เป็นเจ้าเรือนคือเป็นน้ำน้ำคือเจ้าเรือนแห่งทรัพย์
อืม
นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีสามีเขาเป็นเขาเป็นตัวหัวเรือหลักแต่จริงๆแล้วตั้งแต่สามีได้คุณเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเจริญขึ้นเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
โอเคนะเพราะฉะนั้นที่แต่ดวงนี้เอ่อจังหวัดเกิดไม่เป็นคุณหมายความว่าคุณเกิดจังหวัดอะไร
จังหวัดเหรอคะ
เออที่เกิด
จังหวัดกรุงเทพค่ะ
ทุกวันนี้พักอยู่ที่ไหน
สมุทรปราการค่ะ
โอเคก็คือถือว่าใช้ได้คืออย่างนี้จังหวัดไม่เป็นคุณหมายความว่าสมมติว่ามีพี่มีน้องมีญาติโยมเอาตังเราไปแล้วไปค้าขายในกรุงเทพที่เราเกิดนะมันไม่ขึ้น
อืม
เข้าใจนะ
อ๋อค่ะ
ทุกวันนี้มีมีลูกหรือยัง
มีแล้วค่ะ
กี่คนฮะ
คนหนึ่งค่ะ
หนึ่งคน
เป็นชายเป็นหญิง
ชายค่ะ
ผู้ชาย
โอเค ลูกชายดีเป็นเด็กน่ารักแล้วก็อีกหน่อยจะเป็นตัวแบกภาระแทนแม่ได้
โอ้
คุณเข้าใจไหมคุณน่ะตั้งแต่มีบุตรนะการเป็นลูกจ้างก็สิ้นสุดแล้ว
ค่ะ
เข้าใจนะหมายว่าพอมีลูกก็ลูกจ้างสิ้นสุดเลยไม่ต้องไปคิดจะทำอีกนะยกเว้นแต่ว่าเราทำส่วนตัวเพราะจริงๆแม่นี้นะอยู่เต้าอยู่ใกล้เตาไฟนี่สร้างอะไรได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าอบขนมเค้กปิ้งขนมปังไอแนวนี้แหละทำไปเถอะนะ
นะ อ๋อ
อย่างเช่นทองม้วนก็ได้ทองม้วนเอามาใส่เป็นถุงๆแล้วก็พอได้เยอะๆก็เอาไปส่งแค่นี้แหละ
ได้ จะได้ดับอาชีพเลย
เข้าใจนะ
นะ
ค่ะ
ครับผมคุณทิพวรรณลองดูนะครับเรียบร้อยครับ
นะคะโอเค ค่ะเรียบร้อยนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
เอาละ
เอ่อมี เอส เอ็ม เอส เข้ามา
เมื่อกี้นะครับคุณเจตจอมทองบอกว่าถ้าอยากจะดูดวงอาจารย์เนี่ยทำยังไงได้บ้าง
โอเค
นะครับผม
งั้นงั้นผมบอกเบอร์ส่วนตัวแล้วกันนะฮะ
พี่ ได้ค่ะอาจารย์บอกเบอร์เลยค่ะ
ครับผม
โอเคฮะศูนย์แปดสี่แปดแปดหนึ่ง
ขึ้นมาแล้ว ครับ
ศูนย์ศูนย์สี่สี่นะครับนี่คือเบอร์ส่วนตัวแต่ต้องมีค่ายกครูหน่อยนะครับโอเค
อืม ครับผม
อ่า
นะฮะ
นะครับศูนย์แปดสี่แปดแปดหนึ่ง
นะคะก็ติดต่อได้
ศูนย์ศูนย์สี่สี่นะครับเสียดายนะครับวันนี้ช่วงแรกของ
ศูนย์ศูนย์สี่สี่โอเค
ใช
เราเวลาน้อ่ยมากเลยนะครับยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ
นะ สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าอาจจะเจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วเรียกว่าตลอดรายการ เอส เอ็ม เอสเข้ามาเราเดี๋ยวเรามารวบรวมดูซิว่าท่านผู้ชมอยากนะ
ครับ แล้วก็ตอบให้ นะครับผมในช่วงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นฤทธิ์หมากรุกจีนนะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะ
อาจารย์คะ
ยินดีรับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ใช้ยินดีรับใช้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับพบเจอกับเรื่องราวดีๆนะครับมีหลายช่วงต่อกันนะครับตอนนี้
ใช่ต่อ ช่วงทางสู่ฝัน
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
มาแล้วนะครับผมช่วงนี้ช่วงที่สองช่วงปั้นฝันนะครับ
อ่ามาละ ใช่แล้ว
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้อง
นะไปกันเร็วๆนิดนึงวันนี้เพราะว่า
เราไปชมแผนการตลาดไปฟังกัน
นะตอกย้ำให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับสมาชิกของครอบครัวโนวาที่เป็นอยู่แล้ว
นะครับ อืม ครับผม จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับว่าทำไมมีเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกับ
นะคะ
Nature Nova
ใช่แล้ว
พร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ทูลบุญเกิดผู้จัดการเครือข่ายและฝึกอบรมบริษัทเนเจอร์โนวา ก็คงจะมาคุยกันในเรื่องของแผนการตลาดนะครับหรือแผนการจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกนะครับแผนของธุรกิจขายตรงหลักๆก็จะมีแผนที่เขาเรียกว่า Unilevel นะครับ Stair Step แล้วก็ Binary นะครับที่เราใช้ผสมผสานกันสามแผนตรงนี้นะครับส่วนมากของบริษัทเนเจอร์โนวาก็นำ จุดเด่นของแผนนะครับมารวมกัน ได้ชื่อว่า Supernova ครับมีข้อเด่นก็คือ เริ่มต้นทำง่ายตำแหน่งขึ้นเร็วแล้วก็ บริษัทเนเจอร์โนวาไม่บังคับในเรื่องของการรักษายอด รายได้สามารถจะสร้างได้นะครับโดยไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ จุดเด่นของแผนซูเปอร์โนวานะครับ ส่วนในเรื่องของรายได้ก็จะมาจากเรื่องของการซื้อการขาย ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับจากการซื้อขายสินค้า บริษัทเนเจอร์โนวาจะไม่บังคับ นะครับให้สมาชิกจะต้องซื้อของเป็นจำนวนมากๆวันนี้สมัครเข้ามาก็เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับค่าสมัครสมาชิก ซื้อสินค้านะครับในปริมาณที่เหมาะสมซื้อกินซื้อใช้ อย่างในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยคะแนนก็สามารถจะสร้างรายได้ได้แล้ว ในตำแหน่งของเรานะครับมีทั้งหมดเก้าตำแหน่ง รายได้ที่เกิดขึ้นนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดห้าทาง ทางที่หนึ่งก็มาจาก การซื้อมาขายไปหรือว่ากำไรขายปลีกนั่นเองตรงนี้ สมาชิกสามารถจะซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกนะครับนำไปขายปลีกก็จะมีกำไรอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ที่สองเกิดจากการที่สมาชิก ไปแนะนำบอกต่อนะครับหลังจากใช้ดีมีการไปแนะนำตรงนี้ก็จะได้โบนัสค่าขยายธุรกิจนะครับหรือค่าแนะนำนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนอันนี้ได้ตลอดไปนะครับเราแนะนำครั้งเดียวเมื่อสมาชิกที่เราแนะนำมีการซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับจะมีโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราเสมอโดยที่ตัวเราไม่จำเป็นต้องรักษายอดโบนัสข้อที่สามนะครับเกิดจากการ สร้างทีมงานสร้างเครือข่ายในการแนะนำโครงสร้างนะครับบริษัทกำหนดโครงสร้างแรกนะครับให้เราสามารถวางติดตัวได้สูงสุดหกสายงานในหกสายงานตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามีการแนะนำบอกต่อกันไปก็จะขยายทวีคูณเป็นลักษณะหนึ่งแตกหกคือหนึ่งเป็นหก หกเป็นสามสิบหกนะครับสามสิบหกเป็นสองร้อยสิบหกลงไปแบบนี้นะครับบริษัทจ่ายโบนัสข้อนี้สูงสุดเก้าชั้น ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองที่สามที่สี่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้าที่หกนะครับชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่แปด สี่เปอร์เซ็นต์ และชั้นที่เก้า สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะจ่ายสูงสุดทั้งหมดเก้าชั้นซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเครือข่ายนะครับขยายไปในลักษณะทวีคูณนะครับโบนัสเก้าชั้นตรงนี้เนี่ยสามารถจะสร้างรายได้นะครับในหลักแสนหลักล้านได้ส่วนโบนัสข้อที่สี่จะเป็นโบนัสบริหารทีมนะครับหรือที่เรียกว่า matching bonus ตรงนี้ในการที่เราสร้างคนคนหนึ่งนะครับให้การแนะนำคนคนหนึ่งเข้ามา เมื่อเขามีรายได้เกิดขึ้น บริษัทจะจ่ายเพิ่มเติมให้กับผู้แนะนำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราแนะนำนายกอไก่เข้ามานะครับกอไก่เกิดรายได้ ในการสร้างโบนัสทีมของเขา สมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาท บริษัทก็จะจ่ายเพิ่มเราอีก หนึ่งพัน บาท ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดรายได้ตรงนั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราแนะนำสมาชิกมาจำนวนมากแล้วแต่ละคนก็มีรายได้ ก็เหมือนกับว่าเราเปิดสาขานะครับ เก็บค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสมาชิกที่เราให้การแนะนำโบนัสข้อที่ห้า